วันพุธที่ 4 กันยายน 2567 นายสุรชาติ การสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น วัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการสร้างการรับรู้ความตระหนักให้กับผู้บริหาร และการพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียน รวมทั้งการป้องกันและรับมือ เมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตสุขภาพจิตในสถานศึกษาในสังกัด และสอดคล้องกับนโยบายระยะเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการชี้แนะแนวทาง โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ณ ห้องประชุมสามพระยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2